ณสถานที่แห่งนี้เมื่อครั้งพุทธกาล เมื่อ สองพันหกร้อยสิบ ปีที่ผ่านมา พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสีในอดีต ในครั้งพุทธกาล ในปัจจุบันนี้เรียกว่าสารนาถ สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญ อีกแห่งหนึ่ง หรือว่าอีกหนึ่งในสี่ตำบลนั้น กล่าวคือ เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วที่ ควงต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็ได้เสด็จ มาหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้าซึ่งถือว่าเป็นเสมือนสักขีพยานแห่งการตรัสรู้ ของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้เทศนาโปรด ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จนบรรลุธรรมตามพระพุทธองค์ และณสถานที่แห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นการประกาศพระพุทธศาสนา ให้เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆของโลกถึงปัจจุบัน ที่เรียกว่าพุทธโอวาทจารถาภิกเวจาริกัง ให้ภิกษุทั้งหลายท่องเที่ยวไปเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวโลก ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า พระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายออกไปทางภูมิภาคต่างๆของโลกถึงห้าทวีปในปัจจุบัน แต่อย่างไรก็ตามเมื่อโลกมีอยู่เมื่อคนมีอยู่พระพุทธศาสนาหรือธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นก็ยังคงอยู่ ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นส่วนมากก็ได้น้อมนำเอาพุทธโอวาท นั้นมาปฏิบัติในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้ นำเอาหลักการเก่าก็คือ ได้ส่งพระพุทธเจ้าได้ส่งพระสาวกหกสิบองค์บวกกับพระพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ด คณะสงฆ์ไทยก็ได้ ใช้หลักการนั้นมาเพื่อส่ง พระภิกษุเป็นพระธรรมทูต ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังประเทศต่างๆในภูมิภาคของโลก ปัจจุบันนี้เรามีวัดไทยในต่างประเทศอยู่ประมาณหกร้อยวัด ทั้งห้าภูมิภาคของทวีปในโลกนี้ ฉะนั้น โอกาส ที่เราทั้งหลายเป็นผู้ที่สนับสนุนงานพระพุทธศาสนานับถืองานพระพุทธศาสนา ได้น้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาศึกษาและปฏิบัติก็จะทำให้เราทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีส่วนแห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระธรรมทูต รุ่นปัจจุบันนี้เป็นรุ่นที่ ยี่สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้มา น้อมนำพระพุทธโอวาทนั้นไปเพื่อปฏิบัติประกาศพระพุทธศาสนาปฏิบัติศาสนกิจ ตามภูมิภาคต่างๆของโลกตามที่ได้รับมอบหมายฉะนั้นเราทั้งหลายจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่เราทั้งหลายได้สนับสนุนให้การสนับสนุนในการอบรมในการสนับสนุนในการถวายความอุปถัมภ์จงมีความสุขความเจริญในฐานะที่เราทั้งหลายได้มีส่วนทำบุญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เป็นประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวโลกตาม พระพุทธโอวาทดังกล่าว